ใส่นมน้องก้าเด้ครับ อุ้ย ใส่นมน้องก้าเด้ มามามาขอหน่อย อุ้ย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 เกือบตกเลยก็เกือบตกเลยก็เกือบตกเลย นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งนี่ นั่งลงมันยังจะบ่ตก บ่ยืนกานั่งลง บ่ยืนนะนั่ง กาดื้อกาเว้าบ่ฟังความ กานั่งลงมันจั่งบ่ตก อ่ะนั่ง ออสการ์นั่งลงเร็ว นั่งลงก่อนแม่เอานมให้มันตกนะมึงแม่เอานมให้กาก่อนนะอุ้ยนมกาเยอะจังเอาเอาเต็มปากเยอะกาอ้าปากเด้ออ้าปากคัน <laughs> ทักแน่กินเข้าไปเยอะหลายยำก่อน <laughs> ยัดใส่ยัดใส่ออกมาหน่อยกานั่งลงก็ขอลองนั่งลง เออ เก่งมากๆเลยครับตบมือให้ตัวเองด้วยอะตบมือหน่อยอะนั่งลงนั่งลง อุ้ยนั่น เห็นบ่เห็นบ่เกือบตกเลย นั่น เป็นยังไงล่ะบ่ต้องคืนดอกแม่ช่วยเอง